สวัสดีค่ะ พามาชมดอกกุหลาบนะคะ ดอกนี้ช่อดีนะคะ ดอกเดียวใหญ่นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งดอกนะคะ อีกสองสามวันก็น่าจะบานนะคะ มีเสียงกระดิ่งนะคะ เสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ น้องเล็กไปไหนอะลูก โอ้ยุงกัด ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูน้องเล็กก่อน น้องเล็ก มาลูกมา จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ พาไปดูคุณชายค่ะ คุณชายคะ คุณชายคะ คุณชาย คุณชายพูดอะไร หืม ทำไมเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอคุณชาย นอนปะเมื่อคืนเนี้ย นอนไหม นอนไหม เกิ้ล ทำไมชอบทำตาอย่างเงี้ยเกิ้ล หืม มันแน่ อะไรเนี่ย ทำไมทำตาแบบนี้ อ่า จะพูดอะไร จะร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงอะไรดี เหรอ มี หาวจริงๆ อากาศมันดีใช่ไหมวันนี้ จะร้องเพลงเหรอ จะร้องเพลงเหรอ ฮะ จ๊ะเอ๋ จะร้องเพลงเหรอ ทำตาอย่างนี้ เดี๋ยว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  หืม น้องเล็กไปไหน เสยฟันดูดิ ดู ดูฟันดิ ยิ้มป่ะเนี่ย ฮะ ยิ้มหรือง่วง ฮะ ยิ้มหรือง่วงวะ ดูมุมนี้ดิ เนี่ยมอง มอง หืม ถ้าเป็นคนนี่เดี๋ยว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  หืม นั่นแหละ แน่ มองให้ มองแม่ให้มันตรงๆดิ มองแม่ให้มันตรงๆได้ไหม หืม มุมไหน มุมนี้หล่อไหม มุมนี้หรือมุมนี้หล่อ มุมไหนหล่อ หรือหรือหล่อทุกมุม หรือว่าไง หืม เอามุมไหนดี มุมนี้ มุมนี้หน้ายาวอ่ะ เอามุมนี้ กูเกิล กูเกิลครับ เดี๋ยวแม่ขอเสยฟันดูหน่อยสิ เดี๋ยวเสยฟันดูหน่อยดิ เกิ้ง กูเกิล จ๊ะเอ๋ มองอะไรเนี่ย หืม น้องเล็ก ดำอย่าทำน้องเล็ก จากาแลน กูเกิล กูเกิลจะร้องเพลงเหรอ กูเกิลร้องเพลงปะ ร้องเพลงปะ กูเกิลร้องเพลงปะ ร้องเพลงไหมครับ ร้องเพลงไหมครับ หืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อืม ดูน้องเล็กนี่ดูน้องเล็ก น้องเล็กนี่นี่นี่น้องเล็ก น้องเล็กครับ น้องเล็กครับ น้องเล็กไปแล้วครับ เจี๊ยะเอ๋ เกิน กูเกิล น้องเล็กมานี่ลูก น้องเล็ก แม่ โอ้โห จะเอาจะเอายังไงเนี่ย อือหือหาวอีกแล้ว หาวอีกแล้ว น้องเล็กมา น้องเล็กมา เออมันสะดุด ดู Google เปล่า Google อย่าทำน้องเล็กนะ อย่าทำน้องนะ น้องเล็กนะครับ จะทำน้องนะครับ รู้ใช่ไหมครับ หืม น้องเล็กใช่ไหมครับ อย่าทำน้องนะครับ น้องจะเล่นด้วยครับ น้องไปแล้ว อืมดูเป่าเป่าดิ้นดีกว่า เป่าเป่าดิ้น เป่าเป่าดิ้น ดูน้องเล็กดีกว่าครับ น้องเล็กมางี้ลูก เร็ว เนาะ มา มาหา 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 Google ข้างหน้านี่ลูกมา มา เดินมาหา Google ข้างหน้า เร็ว เดินมาหา Google ข้างหน้าเร็ว เร็วครับ เร็วครับ Google ไม่ทำน้อง อืม น้องก็น่ารัก อืม น้องก็น่ารัก อืม น้องเล็กก็น่ารักครับ ใช่ไหมครับ น้องเล็กครับ น้องเล็กก็น่ารักครับ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูน้องเล็กกับ Google นะคะ นี่นะคะ น้องเล็กกับ Google Google ใจดีไม่ทำน้องใช่ไหมลูก ใช่ไหม แต่อย่าให้แม่เผลอใช่ไหม ใช่ปะ อย่าให้แม่เผลอใช่ไหมครับ แน่แน่น้องมาแล้ว อย่าทำน้องนะครับ ไม่ทำนะครับ อืม Google ไปเองแม่ Google ไปเองแม่ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูความน่ารักนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ จ้า บ๊ายบายค่ะ จ๊ะเอ๋